กูเริ่มเหมือนอาลูกน้ำขึ้นทุกวันแล้วนะ สภาพการเดินอะไรของกูก็เริ่มเหมือนแล้วนะ
<laughs> ก็ไปมันก็ตามตามกันไปนี่แหละใช้ชีวิตกันเหมือนกันหมด
เออ ไม่แต่กูยังงอนป๋าอยู่นะ
น่ะ
ป๋าลูกน้ำเนี่ย
ทำไมงอนทำไม
ก็ก่อนแกจะไปแกบอกกูไปเที่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวกูมา
ครับ อ่า อ่า
นี่ไปกี่ปีแล้วเนี่ย
แสดงว่ามีความสุข
เจอสาวๆ
ก็เลยไม่กลับมาแล้ว
ชอบสาวๆ
ใช่
ติดอีกแล้วเหรอ
ลงเอาบอสุกี้ไปแล้ว <laughs> จุกรูหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกครับเจษฎาบุตรทาสีครับบอลบุ๊กบอสซิกไน ไทย ยู เอส เอ
ของแท้ครับ วันนี้เพื่อนมาเชียร์ครับ
อ่า
เมื่อกี้เพิ่งโพสโซเชียล
ครับ
เพื่อนมาเลยครับ ของแท้ครับ ผมบอกเลย
อืม
ลายทั้งตัวครับ
ครับ
ถ้าคุณเห็นโซเชียลเขา
มาหาช่างกล้าตั้งโจทย์ไว้ให้กับกลุ่มนี้แล้วครับ เก้าจุดหกสามห้า
ครับ
ยืนหนึ่งยังไม่เป็นทางการ
แล้วกูจำได้เลยนะแล้วกูไปถ่าย
อ่า
Street Style เอ็ก โอ ที่อู่เขา
ครับ
แล้วกูตอนนั้นกูเปรี้ยวไง
อ่า
โอ้ยเอาเมจิกเขียนตัวเต็มเลย
เออ
โอ้โห แล้วก็แซวพวกเพื่อนๆเขานะเขาลายจริงนะ
อ่า ครับ
โอ้ยมารู้ตอนหลังของแท้
<laughs>
ดีวันนั้นไม่โดนตบสวย สวยครับบอลบุ๊กครับ โอ้ยมีตัดรอบตัด รอบตัดมันไม่ดีตรงรอบตัดนี่แหละ มันไม่ดีตรงนี้แต่แปดเก้าหกห้าครับ
โอ้โหเอาเว้ยแปดเก้าหกห้า
โอ้ถ้าไม่ตัดนี่เท่าไหร่เนี่ย
จะมีดูนะมีเล่นหูเล่นตานะขับออกไปนี่มียิบตายิบตายิบตาตลอดทางนะ
สไตล์เขา
<laughs>
เดี๋ยวดูท่านผู้ชมดูพร้อมกันฮะ
อ่านี่
สวยเลยครับออกไปครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
แล้วมีเป๋ขวาจิมมี่
คือมันทะยานตลอดเนี่ยมีลิบยิบตายิบตาให้ตลอดเวลาใช่ไหม
อ่า นี่แล้วสะดุดตรงนั้นอ่ะก่อนจะเข้าตรงแอฟเฟลนะครับ
อ่า ครับ